สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยจ้าเด้อ ตอนนี้ยายหวีเฮ็ด ข้าวผัดเพื่อสุขภาพจ้าข้าวผัดไก่นี่จ้ามีไก่แล้วก็มีไข่ แล้วก็ใส่บล็อกโคลีจ้าใส่บล็อกโคลีแล้วก็เห็ดฟาง เห็ดฟาง Selleri แล้วก็มีต้นหอมจ้าแล้วก็มีเมล็ดข้าวโพดเมล็ดถั่วลันเตาจ้า ผัดหลายๆกินมื้อเที่ยงแล้วก็ห่อไปกิน มื้อเย็นที่ทำงานนำจ้า กินข้าวแลงห้าโมงแลงจ้าที่ทำงาน มื้อต่อไปก็สองทุ่มบ่กินจ้า ไม่กินอาหารก่อนหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ ขอตัวไปห่อข้าวไปทำงานก่อนเด้อจ้าขอให้มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อดูแลสุขภาพกันทุกคนจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า